มาค่ะวันนี้ป้าแก้วมาเล่าเรื่องนี้เล่าสู่กันฟังนะคะสาวท่านนี้เล่าให้ ป้าแก้วฟังว่าเธอเพิ่งแต่งงานย้ายมาอยู่ต่างประเทศได้สองปีนะคะ แล้วทีนี้เธอก็ รู้จักคนไทยในงานงานเขาเรียกงานอะไรอะงานที่คนไทยเขาจัดกันน่ะนะคะ แล้วทีนี้เธอก็กับสามีก็ก็ไปแล้วก็ไปเจอคนไทยก็แลกเปลี่ยนเบอร์โทรเบอร์โทรกันนะคะแล้วก็ ติดต่อกันเรื่อยมามีอะไรก็ ติดต่อกันช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมานะคะ แล้วทีนี้ เอ่อเวลานัดพบกันนัดเจอกันเนี่ย ก็จะมีเรื่องเม้าท์มอยกันนะคะใครออกจากวงใครออกจากกลุ่มก่อนกลับก่อนคนนั้นจะโดนนินทานะคะก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยมาจนถามว่าเธอร่วมนินทากับเขาไหมบางครั้งก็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 ร่วมนินทานะคะแล้วทีนี้ เป็นแบบนี้เรื่อยมาเรื่อยมาจนเธอเกิดเกิดระแวงนะคะว่าเอ้า แล้วแบบเนี้ย ฉันฉันจะโดนนินทาไหมนะคะเธอเธอบอกนะ <laughs> ถ้าฉันออกจากกลุ่มเนี่ยฉันจะโดนนินทาไหมก็กลายเป็นว่าทุกครั้งนะคะเธอออกจากกลุ่มเนี่ยเธอจะ ออกเป็นคนสุดท้ายทุกครั้งไปนะคะเพราะว่า เธอเธอกลัวที่จะโดนนินทานะคะแล้ว ทีนี้ เธอก็เริ่มเริ่มเบื่อกับกับคนกลุ่มนี้นะคะว่าหาความจริงใจไม่ได้นะคะเธอก็เลย ลดนะคะลดการการเข้า เข้าสมาคมกับกับเพื่อนๆกลุ่มนี้แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้น เธอบอกว่าก็จะมีคนในกลุ่มนะคะมาเล่าให้ฟังว่าคนนั้นนินทาเธอแบบนี้คนนี้นินทาเธอแบบนั้นนะคะซึ่ง เธอก็คิดอยู่แล้วนะคะว่าเออ ยังไงฉันก็ต้องโดนนินทาอยู่แล้วนะคะ เ, เธอก็ ทำใจนะคะแต่ว่า ก็ทำใจได้ไม่นานนะคะ ในที่สุดก็รำคาญก็บล็อกเพื่อนกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลยนะคะเวลาไปเจอกันในเมืองอย่างเงี้ยก็ทักทายกันตามปกตินะคะซึ่ง หลังๆมาเนี่ยเธอจะโดนนินทาหนักมากเธอบอกแบบนี้ว่ามีคนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นะคะมาเล่าให้เธอฟังว่า เขานินทาเธอนะ จนในที่สุดเธอตัดสินใจ เลิกคบกับคนไทยเลยเลิกติดต่อกับคนไทยเลยนะคะอยู่แต่กับครอบครัวแล้วก็ไปทำงานนะคะกลับมาบ้านไปทำงานกลับมาบ้านอย่างเงี้ยแล้วก็คือ เลิก เข้า เอ่อเขาเรียกอะไรเลิกเข้า เฟซบุ๊ก ไปเลยนะคะเพราะว่าไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากที่จะได้ยินได้ฟังหรือรับฟังอะไรนะคะ เธอก็เลยฝากเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะคะ คือเอาตรงๆนะ คือสังคมเมืองสังคมคนไทยหรือสังคมประเทศไหนก็ตามนะคะคนหมู่มาก มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะเรื่องการนินทาการอะไรกันว่าให้กันนะมันมีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น เมียฝรั่งที่เมืองไทยหรือเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศนะคะมันเป็นเป็นเรื่องปกติของคนแล้วทีนี้ ที่น้องเล่ามาก็คือน้องก็มีส่วนร่วมในการนินทาคนอื่นแล้วในที่สุดเราก็โดนนินทาจนกระทั่งน้องเบื่อเบื่อสังคมมันยาโลกจอมปลอมน้องก็เลยแหมคบหากับใครแล้วก็จะบอกต่อทุกๆคนว่า อย่าคบหากับคนไทยนะคะ การที่ เรานะคะมาอยู่ที่ต่างประเทศเราเลือกคบได้นะคะ เราโตแล้วนะคะโตแล้วมาไกลขนาดนี้แล้วลูกผัวก็มีแล้วนะคะ วุฒิภาวะก็คงจะมากพอในการที่ เรา นะคะเริ่มเข้าร่วม ร่วม นินทาคนอื่นนะคะมันก็เป็นเวรกรรมที่คนอื่นเขาก็ต้องนินทาเรานะคะเอาเรื่องของคนนั้นไปเล่าให้คนนี้ฟังคนนี้เล่าให้คนนั้นฟังนะคะมันก็ต้องวนลูปอยู่อย่างนี้ในที่สุดคนที่ถูกนินทาเขาก็ต้องรู้เขาสักวันว่าเขาโดนนินทาใช่ไหมคะความลับไม่มีในโลก ถ้าเราเบื่อเราไม่สนใจเราก็แค่เดินออกมานะคะ อย่างถามว่าป้าแก้วเนี่ย มาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยมีเพื่อนไหม เพื่อนสนิทสนิท ก็ที่ไปมาหาสู่กันตอนนี้ ก็น้องเขาก็ย้ายกลับไปอยู่ต่างเอ้ยเมืองไทยแล้วนะคะ จากนั้นก็ที่สนิทที่ที่ไม่เคยเจอตัวกันเลยก็มีคุณเต๋าเวอร์จิเนียนะคะอยู่อเมริกาอยู่รัฐเวอร์จิเนียแล้วก็น้องเป้าน้องเป้า ข้าวเหนียวอินเตอร์นะคะ อันนั้นเคยเจอกันแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่ไม่ไม่ได้ติดต่อกันบ่อยนะคะเวลาเรามีปัญหาหรือมีอะไรหรืออะไรเล่าสู่กันฟังเราก็จะเข้ามาคุยกันจอยกันในกลุ่มแชทนะคะซึ่งถามว่าไม่เคยเจอกันอย่างกับคุณเต๋าเนี่ยรักกันไหมเรารักกันนะคะเราคบกันด้วยใจนะคะถึงแม้จะไม่เคยเจอตัวกันแต่ว่าเรามีอะไรเราสามารถพูดคุยแชร์กันได้ทุกเรื่องช่วยเหลือกันใครลำบากใครมีปัญหาอะไร ก็จะช่วยเหลือกันแต่ส่วนใหญ่เขาจะช่วยป้าแก้วมากกว่า <laughs> นะคะก็ก็ป้าแก้วเป็นคนมีเพื่อนน้อยถามว่าทำไมมีเพื่อนน้อยอ่าอาจจะเป็นว่าป้าแก้วเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรล่ะ introvert นะคะก็คือคนที่ไม่ชอบเข้าสังคมป้าแก้วไม่ชอบเข้าคนหมู่มากนะคะอย่างอย่าง ไป เขาเรียกอะไรอะ งานแฟร์ที่ที่จะมีคนไทยจัดนะคะที่แมนเชสเตอร์ที่ลีดที่อะไรก็ตามแต่ ที่มีคนไทยเขาจัดกันป้าแก้วก็ไม่ไปนะคะไม่ไป ถามว่าทำไมไม่ไปป้าแก้วไม่ชอบคน หมู่มากไม่ชอบไปไหนที่คนเยอะๆนะคะอย่างมีเทศกาลมีอะไรในเมืองอะไรอย่างเงี้ยป้าแก้วก็ไม่ค่อยออกไปนะคะหรือจะเพราะว่าป้าแก้ว แก่แล้วแต่แต่แต่ไม่นะคะป้าแก้วเป็นแบบนี้มานานแล้วตั้งแต่สมัยไหนๆแล้วป้าแก้วเป็นคนมีเพื่อนน้อยนะคะแล้วก็ ไม่ได้ติดต่อกันก็จะล้มหายตายจากกันกันไปนะคะ แล้วก็ป้าแก้วมีเพื่อนไม่กี่คน นับหัวได้เลยนะคะสรุปแล้วก็คือ เอ่อไม่รู้ว่าไม่มีเพื่อนหรือไม่มีคนคบนะคะ <laughs> หรือเขาไม่คบเราก็ไม่รู้เอออันนี้ก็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 น่าคิดนะคะเพราะว่าป้าแก้วเป็นคน ไม่ปาร์ตี้ ไม่ชอบออกไปไหนไม่ชอบคุยกับคนมากนะคะเอ่อคือ คือใครที่ถ้าถ้าไม่สนิทหรือไม่อะไรป้าแก้วก็ไม่ชอบคุยแต่แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยก็มีคนเข้ามาปรึกษามาเล่าอะไรให้ป้าแก้วฟังเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ก็คือเราเราไม่ได้ไปมาหาสู่กันไงคะคือเขาก็เขียนเล่าเข้ามาก็คุยกันผ่านตัวหนังสือตัวอักษรนะคะป้าแก้วก็ให้ใจทุกคนนะคะปรึกษาหรืออะไรก็ ก็ปรึกษาด้วยความจริงใจนะคะคือจบเคสก็คือจบนะป้าแก้วจะไม่ไปเล่าต่อว่าเออคนนี้นะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฉันฟังนะนู่นนี่นั่นไม่นะคะคือจบก็คือจบจะไม่มีใครรู้เลยว่าคนที่เข้ามาเล่าเรื่องราวต่างๆให้ป้าแก้วฟังนี่คือใครนะคะถึงแม้แต่เป็นน้องสาวป้าแก้วถามเนี่ยว่าเป็นใครป้าแก้วก็ยังไม่บอกเลยนะคะน้องสาวก็จะไม่รู้ก็จะรู้แต่ว่าอ๋อคนนี้มาเล่าให้ฟังเหรอคนนั้นมาเล่าให้ฟังเหรอเออเขาก็ก็ก็ไม่นะคะเขาเขาก็ก็รู้นะคะ แล้ว ป้าแก้วเป็นคน ติดสามีติดบ้านนะคะถ้าไปไหนมาไหนแล้ว สามีไม่ไปด้วย ป้าแก้วก็ไม่ไปนะคะ อย่างงานเลี้ยงบริษัทเนี่ย ในเทศกาลคริสต์มาสอย่างเงี้ยเขาก็จัดนะคะถามว่าป้าแก้วไปไหมป้าแก้วก็ไม่ไปเพราะว่าเขาไม่ให้สามีหรือ ให้คนนอกเข้าไปนะคะในในร่วมงานปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ยป้าแก้วก็ไม่ไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งสามีป้าแก้วเป็นคนที่ ที่ติดเมียเหมือนกันแกไม่ไม่กินไม่เที่ยวไม่ออกไปไหนนะคะก็จะรอแค่วันหยุดที่จะไปกับป้าแก้วในที่สุดก็คือหลังจากที่มาอยู่เนี่ย ก็ไม่มีเพื่อนนะคะ ถามว่ามีคนไทยเจอคนไทยไหมก็เจอคนไทยนะคะก็ทักทายได้นะคะ ป้าแก้วทักทายได้ทุกคนนะคะแต่ถามว่าเราจะไปถามเรื่องส่วนตัวเขาไหมเราจะนู่นนี่นั่นไม่ไม่นะคะคือทักทายกันแล้วก็คือต่างแยกย้ายแล้วก็ก็จบนะคะ เป็นคนแบบนี้จริงๆนะคะส่วนส่วนส่วนน้องที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังมันก็มีเยอะนะคะคนไทยนะคะ เอ่อไม่ว่าอยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองนอกก็เป็นแบบนี้นะคะสังคมสังคมบ้านเราเนาะ สังคมสังคมมนุษย์นะคะ มันก็ก็ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ก็ต้องทำใจคือถ้าเราไม่พอใจเราไม่สบายใจตรงไหนเราก็เดินแค่แค่เดินออกมาก็แค่นั้นเองนะคะ แค่เราไม่ไม่ไม่เอาเรื่องเขาไปพูดมันก็จะไม่มีปัญหานะคะถ้าเราไม่นินทาเขา ถึงแม้เขาจะนินทาเราก็ก็เรื่องของของเขานะคะถ้าถ้าถ้าเขาคิดว่าเขานินทาเราแล้วเขามีความสุขก็ก็ปล่อยนะคะปล่อยให้เขานินทา นะคะก็มันไม่ใช่ปัญหาของเรามันเป็นปัญหาของเขาอะเนาะ แล้วคุณล่ะคุณมีประสบการณ์แบบนี้แบบไหนอย่างไรนะคะ ป้าแก้วไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการคบหากับเพื่อนในต่างแดนหรือพ่อป้าแก้ว แก่แล้วก็ไม่รู้นะคะก็เลยเป็นคนติดบ้านนะคะติดสามีเนาะ